จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมของศูนย์อาสาสมัครมอ.ปัตตานีนะครับได้มีการจัดอบรมรับมือภัยพิบัติเตรียมความพร้อมแกนนำ10 ตำบล เพื่อที่จะรับมือกับอุทกภัยในพื้นที่ครับ ศูนย์อาสาสมัครมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับได้มีการจัดอบรมพัฒนาอาสาสมัคร รับมือภัยพิบัติระดับชุมชน ท้องถิ่น 10 ตำบลรุ่นที่ 1 ภายใต้โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งโครงการควบคุมครอง ความคุ้มครองทางสังคม เพื่อจัดการภัยพิบัตินะครับโดยมีนายมหามะรุสดีกอเดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบานังสาเรงเป็นผู้ให้การต้อนรับ วิทยากรจากทีมครูฝึก เครือข่ายจัดการภัยพิบัติจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่มาให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติแก่ผู้เข้าร่วมฝึกอบรม ซึ่งมีเจ้าหน้าที่อปพรและบุคลากรในชุมชนจาก 5 ตำบลครับ
ทางด้านของว่าที่ร้อยตรีอิสมาแอมาหะนักวิชาการอุดมศึกษามอนะคะและเป็นผู้จัดโครงการก็บอกว่าโครงการนี้เป็นการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป้าหมายเพื่อพัฒนาแกนนำอาสาสมัครให้มีความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำท่วมที่คาดว่าจะเกิดขึ้นช่วงปลายปีนี้การอบรมค่ะมุ่งเน้นการเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นเช่นการติดตามสถานการณ์การเตรียมระบบชุมชนการอพยพการเคลื่อนย้ายช่วยเหลือและการจัดการศูนย์พักพิงรวมถึงทักษะเฉพาะทางด้วยค่ะซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญที่อาสาสมัครต้องมีและยังเป็นการทำงานร่วมกันกับชุมชนเริ่มตั้งแต่การจัดทำฐานข้อมูลกลุ่มเปราะบางโดยจะมีการปักหมุดบ้านพักเพื่อจะทำแผนเผชิญเหตุและวางแผนช่วยเหลือฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วหลังจากเกิดภัยพิบัติจะมีการติดตามผลประเมินปัญหาและถอดบทเรียนเพื่อปรับปรุงแผนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น